สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางและผลสรุปนะคะ ฟังคำเตือนกันนิดนึงนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก็ยินดีกับพี่น้องนะคะ ที่ตามสูตรเม็ดเดียวด้วยนะคะ วันนี้สูตรเม็ดเดียวของเราเนาะวันที่ 13 นะคะ พี่น้องจ๋าแอดให้ไปนะคะ พี่น้องก็ให้เด่น 4 ไปวิ่งรูดที่ 4 นะคะ พี่น้องก็เข้าตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะ 74 นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ นี่วิ่งรูดก็มานะคะ พี่น้องจ๋าก็เข้าไปนะคะ รอบเฉพาะกิจ ก็แอดก็บอกนะคะ ถ้าพี่น้องฟังจบนะคะแอดก็บอกไปนะคะว่าดีไม่ดีจะมาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะ แล้วก็มาจริงๆนะคะ พี่น้องมีแมงมาด้วยสำหรับรอบพิเศษนะคะมาอีกนะคะ 44 นะคะ พี่น้องตัวนี้นะคะ ก็เข้าแค่รอบเฉพาะกิจและรอบพิเศษล่างนะคะ 44 นะคะอ๋อ 42 ก็มานะคะ พี่น้องจ๋ารอบ VIP นะคะ 42 ก็มาอีกนะคะ นี่นะคะ 75 ไม่เข้านะคะ 09 ไม่เข้า 07 ไม่เข้า 69 ไม่เข้านะคะ เข้า VIP ล่าง 42 นะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็ 44 แล้วก็ 74 นะคะ พี่น้องไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ 14 นะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันที่ 14 เดือน 7 นะคะฮานอยนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะเจาะให้ 2 ตัวบนล่างนะคะ พี่น้องแอดให้เด่นนะคะ เด่น 5 นะคะ วิ่งรูดที่ 5 นะคะ ก็เอาไปเป็นแนวทางตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะ พี่น้องจ๋ารอบเฉพาะกิจนะคะ พี่น้องรอบเฉพาะกิจแล้วก็ค่อยมาลุ้นรอบพิเศษนะคะ พี่น้องรอบพิเศษแล้วก็รอบแอดก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะ ว่าจะมารอบไหนเนาะเพียงแต่ว่าตามกำลังรายวันนะคะ พี่น้องจ๋าก็เอามาแบ่งปันพี่น้องเนาะเดี๋ยวแอดเจาะนะคะรูดเลยนะคะ พี่น้องจ๋าเม็ดเดียวก็มีแค่เม็ดเดียวนะคะ วิ่งรูดที่ 5 นะคะ ถ้าตัวเด่นมานะคะ ยังไงก็เข้าเนาะแต่ถ้าตัวเด่นไม่มาก็หลุดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ50 นะคะ 51 52 53 54 55 56 57 58 และ 59 นะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้อง เดี๋ยวแอดเน้นตัวที่แอดชอบให้นะคะ เอาเบิ้ลไว้ก่อนนะคะ 55 เนาะ 58 นะคะ 50 54 51 นะคะ พี่น้องจ๋า 5 คู่เท่านั้นนะคะ ส่วน 52 53 56 และ 57 และ 59 นะคะ คือชุดรองนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ไปกลับนะคะ แค่ 5 คู่เนาะ สุดท้ายนี้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แอดด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ จบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ